สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เป็นศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพครับ เวลาตีสองของบ้านเรา เป็นการเจอกันของทางด้านเจ้ายุโรปทั้งสองทีมครับ ต้องมาโคจรเจอกัน โดยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แชมป์แชมเปี้ยนลีก ต้องมาเจอกับทางด้านเซบีย่าเจ้าของแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกครับ ทั้งสองทีมต้องมาเจอกันที่สนามคาไลสคาคริส เป็นสนามกลางประเทศกรีกครับ โดยทั้งคู่นั้นเคยประชันกันมาก่อนทั้งหมด สี่ เกมครับ และทางด้านทีมมหาอำนาจแห่งยุคปัจจุบันอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมดแบบขาดลอยครับ ก่อนที่จะไปรับชมการวิเคราะห์ทีเด็ดของวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเก็บชัยไปได้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ ฟอร์มของพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดี หลังเกมล่าสุดเปิดซีซั่นของพรีเมียร์ลีก พวกเขาก็สามารถฟื้นฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วครับ หลังพวกเขาไม่เก็บชัยมาแล้ว สอง เกมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเซบีย่าครับ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างน่าเป็นห่วง หลังเก็บชัยได้แค่ หนึ่ง เสมอไป สอง และแพ้ไป สอง ครับ เกมล่าสุดลงเล่นนัดเปิดลีก พวกเขาก็เปิดบ้านแพ้กับคู่แข่งไปอย่างทางด้านบาเลนเซียครับ ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง เกมนี้คงเป็นเรื่องยากของทางด้านเซบีย่าครับ จะเป็นฝ่ายปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าวินและคว้าชัยมาครองได้ นัดนี้เปิดราคากันมาที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ต่อเซบีย่าไปลูกควบลูกครึ่งครับ กับฟอร์มการเล่นที่สวนทางกันแบบนี้เปิดเรทราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลครับ เกมนี้ดูทรงแล้วทางด้านเซบีย่าไม่อาจต้านฟอร์มที่ร้อนแรงของเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ หลังฮาแลนด์เพิ่งประเดิม สอง ประตูในนัดเปิดฤดูกาลมาหมาดๆครับ อย่างที่รู้กันเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นเมื่อเครื่องติดแล้วไม่มีใครหยุดเขาอยู่ได้จริงๆ บวกกับองค์ประกอบโดยรวมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูเป็นต่อเซบีย่าอยู่ไม่น้อย เกมนี้วางใจทางเรือใบสีฟ้าสบายใจแน่นอนครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเว็บดีๆ การันตีความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่ betsand betsand นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ